คืนวันหนึ่ง ในขณะที่ผมและเกียร์กำลังรอเพื่อนๆชาวออฟฟิศอีก สอง คนมาเล่น Ready or Not ด้วยกันนั้น ผมกับเกียร์ก็ตัดสินใจเปิด Ghost Recon Wildlands ขึ้นมาเล่นรอพวกเขานะครับ แต่เล่นไปเล่นมาแล้วอืมเอาเป็นว่ามาชมเลยแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะครับ <laughs> ในคืนนั้น
I'm driving.
เออ มาละไปเลย โอ้โอ้ยดีๆเพื่อน ชาวบ้าน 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 ไม่เกียร์มึงขึ้นฆาตกร
ไอ้พวกประเทศโลกที่สาม
เดี๋ยว <laughs> เรามาช่วยพวกเขาไม่ใช่เหรอเกียร์โอ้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 เพื่อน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 ออฟโรดเหรอเพื่อน
I can do it
โอเคเดี๋ยวอ่าโอเค จอดเนาะจอดโอเค
เรา ต่อเราต้องทำภารกิจ stealth เข้าไป
เออ
Oh yeah, Yuri. How long has that guy been hanging there?
Yo no sé, amor. Maybe twelve hours?
Is he still alive? Check if he's breathing.
Ah, él está muerto. He's dead. He must have choked to death under that hood. Look at that boner.
Mierda, I told you the hood was too tight.
That's a big boner. I'm taking his pants off.
Yuri.
Ay, are you jealous of a corpse, bizcocho?
What the hell, Yuri?
Whoa, ugh. This dead guy cock stinks like shit. And he could have learned some grooming or something, but damn. It's like a chorizo that got rolled around in dog hair.
Will you help me cut him down already?
Or like somebody peeled a banana, covered it in butterscotch and, whoops, dropped it on the barbershop floor.
I'll pilot. Yuri, knock it off.
Oh, it's starting to sag.
สวัสดีครับ Uber มาแล้วครับ อยู่ชั้นเดียวกับพี่เลยครับ ตอนนี้
เดี๋ยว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 
<laughs> ขึ้นได้ไหมวะ เดี๋ยว
แล้วกูจะขึ้นยังไงมึงมึงลงไปไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
โอเค
Uber กู
Uber
โอเค Uber กู
Uber ใบพัดหัก <laughs> โอเค เกียร์มี
นี่
มีจ่า มี lieutenant lieutenant กำลังมาทางนี้
มึงมึง mark เลยมันขับตามทางไปแล้วปะ
เออเออมันขับตามทางอยู่ ไอ้ lieutenant นั่นน่ะ mark B มึงเห็น mark B ปะ
ใช่
เออ ตามถนนไปเลยเว้ย มันจะเป็นรถรถสปอร์ตอะ
อ่านั่นไงสีแดง
This is the police. This is the police. Hands up. You are under arrest. <laughs> มานี่ มานี่เลยสอบสอบปากคำโอเค
อ่าถามมาเลย
Silencio, marche.
ไม่ไม่ต้องเป็นมึง ต้องเป็นมึง เกียร์เกียร์ต้องเป็นมึง
ไหนพ่อหนุ่ม
Tranquilo. Had you like a free get out of death card.
I'll talk, okay?
โอเค
Just come down.
เอ Objective อยู่ข้างบน
โอเค ไป อืม เยอะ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 เกียร์โดนแล้ว
Drone is airborne. Eyes on a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos.
เอ่อหกคน ตอนนี้ spot หกคน เจ็ด
I'm looking at a small group of tangos.
ไวป์ทีละกลุ่มได้
กูหาเก็บตัวข้างนอกแล้วกัน
มึงจะไปรอบนั้นใช่ไหม รอบทางนั้นใช่ไหม
ใช่
mark หนึ่ง
กูฆ่าบักหานั่นก่อน
mark สอง
ใช่กูฆ่า mark หนึ่งนั่นแหละ
สาม
Target eliminated.
เดี๋ยว mark สองกูฆ่าต่อ
อืมอืมอืมทางกูคนหนึ่งเดี๋ยวกูจัดการนี้กัน คนนี้กัน
เออปืนพกไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยปืนพกมันเงียบมาก
เออเออเหลือ mark หนึ่ง รอบนอกเหลือ mark หนึ่ง
ใช่เดี๋ยว mark หนึ่งกูฆ่ารอแป๊บนึง
อืมอืม
โอ้ เดี๋ยวข้างใน
That tango's done.
อยากทำ sync shot ไหมเกียร์
ระเบิดสักทีทำดิ
เออ เอาปะเดี๋ยวกู mark สอง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเอมีไอเดียดีๆ
ทำอะไรเอ่ย ฮะ
กูอาจจะยิงหนึ่งหัวเอ้าไม่ได้แม่งมันมันไอ้นี่ไปแล้วเอ้ยมันได้อยู่หนึ่งกับสองอะกูอาจจะเก็บ
พร้อมกันได้ใช่ไหม
รอบเดียวได้เออ
งั้นกูเก็บคนนอก หนึ่ง สอง สาม
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไปก้มหลบ
ไอ้เย็ดแม่ไอ้สัตว์มึงยิงปุ๊บแม่งหัวโยกไอ้สัตว์
โอ้ย กระสุนแม่ง
สัตว์เลย เหี้ยจริงๆ
แล้วแม่งพลาดทั้งสองคนเลยนะเว้ย
There's a cartel commendation here.
สุดยอด พวกเราทีมเวิร์กดีมากเกียร์
เออไอ้เหี้ยแบบกำลังจะกดยิงปุ๊บโอเคเพื่อนกูยิงไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นหัวโยกเรียบร้อย
หลบแบบดิจิตอลจริงๆเฮียเล่นขนาดเล่นนอกรอบยังมีคอนเทนต์ได้อะมึงคิดดู
เหี้ยจริงๆไปเลยเดี๋ยว Uber ไปส่งเอง
โอเค กูมึงไม่เชื่อใจ Uber คนนี้แล้วใช่ไหม
กูอยากรู้ว่า
Good work.
รถคัน นี้มันนั่งได้กี่คน
Can leave the chopper here and the rebels will pick it up.
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูซ้อนได้เหรอวะ ไม่ไม่อ๋อได้เว้ยนี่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 
<chuckles> อะ
กูต้องเปิดเกียร์กูต้องเปิดเพลงคันที่มึงด้วยไหมเนี่ย
อ่ะเปิดดิ
เอาไปใส่ในในโพสต์แล้วกัน
คัน
อ่าเปิดเพลงคันที่ได้นี่ฝากด้วยนะเอตอนตัดต่อ
ขอดู setting แป๊บ
รถรถรถเกียร์รถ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  โอเคไม่ชนไม่ชนไม่ชน
โทษทีลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถไม่ชน
ลืม ลืม ลืมใส่เบรกมือโทษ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 ทีกูลืม
อ่าเกียร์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 ภารกิจเกียร์ภารกิจกำลังพุ่งชนพวกเราเกีย
<chuckles>
ร์เกียร์มึงออกมายิงพวกมันก่อน
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกียร์
Here we go. Looks like an Unidad patrol. Got infantry with a radio truck in support.
เปิด
มึงขับตามมันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงแน่ใจนะมึงให้แทรกเตอร์ขับตาม
ภารกิจ ไอ้เหี้ยกูวิ่งตามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันหรอกไม่เป็นไรหรอก
มึงออกมาทำภารกิจก่อน
ไอ้เหี้ยกูก็เกียร์ภารกิจกำลังพุ่งชนฮะมันเมื่อกี้มันก็รถรถชาวบ้านไม่ใช่เหรอมันภารกิจตรงไหนวะ
มึงว่าอะไรนะ ไอ้เหี้ยรถจอดแล้วปะน่ะรถจอดแล้วจอดแล้วเกียร์เกียร์ไปช่วยหน่อยรถจอดแล้วรถจอดแล้วรถโดนจอดแล้วโดนแซนด์วิชละ
รอแป๊บนะ ยื้อไปก่อนเพื่อนยื้อไปก่อน
มึงขับแทรกเตอร์มาช่วยกูเดี๋ยวนี้ไอ้เกียร์
เดี๋ยวกูจะเอาฮอไปช่วยมึง
มันจอดแล้วมันจอดแล้วมันโดนปืนกลกูยิงจอดแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยรถใครวะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยรถไฟไหม้เลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำรถไฟไหม้ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละภารกิจจะ
โอเค
fail เหรอถ้าอย่างงี้
ช่างมันไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไหม้อยู่รถไหม้มึงอาจจะทันเกียร์มึงมาก่อนอาจจะทัน
ฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยรถแทรกเตอร์ใครวะ
วิ่ง
เอาไอ้เหี้ยจอดไม่ขับรถแทรกเตอร์ด้วย What the fuck
กูมาแล้ว
รถระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
สวัสดีครับ
อ้าวโอเค เอาเลยเพื่อนรถรถรถเป็นรถอยู่ตรงนี้ เออถึงละโอเคโอ้
ใครเนี่ย
อยู่ไหนวะ ตาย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  เคลียร์ เกียร์เกียร์ภารกิจกำลังพุ่งชนเกียร์
Commo truck secure. We'll send the location of the radio gear to the rebels.
ไอ้เหี้ย
แบบ อยู่ดีๆก็ กลายเป็นคอนเทนต์เฉย
งงเลย แล้วนี่รถแทรกเตอร์ไม่ใช่ของมึงเนี่ยของโจ ไอ้
ใช่ งั้นกูขอแล้วกัน
ไอ้เชี่ย
อ๋อ กด R Radio เปลี่ยนช่อง โอเค
โอเค
อ้าวมีช่องเดียว
มันใช้ปุ่มเดียว อ้าว โอ้ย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 เกียร์เกียร์รถรถชาวไร่เกียร์ใจเย็นๆมันไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้น
ทรงพลัง มันทรงพลังอืม
แต่ แต่แต่นี่แม่น้ำเกียร์แม่แม่น้ำเกียร์แม่น้ำ
ที่แน่ ๆมันพังยาก มันพังยากนะ
อ้าวพากูพากูดิ่งน้ำอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ตรงนี้แล้วกัน
เออเครื่องมันจะไม่ดับใช่ไหมเพื่อน
โอ้โฮ ถามว่าระหว่างน้ำกับ เครื่องอะ น้ำมันสูงถึง มันจะดับเครื่องได้ด้วยเหรอ?
ถึงเครื่องไหม ถ้ามันถึงเครื่องก็ดับอยู่นะ
ใช่ แต่มันไม่ถึงไงล่ะ
โอเคสวัสดีครับเราจอนชาวไร่ครับไม่ต้องสนใจหรอก
ทำไมมันให้อ้อม อ้อมทำไม
โอ้ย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  ตูดแหกหมดแล้วกูโอ้ย ต้นต้นไม้เพื่อนต้นไม้ต้นไม้
โทษทีเมื่อกี้พุ่งเข้าป่าไปมันก็เลยมองไม่เห็น
โอเคถึงเมืองแล้วเกียร์อีกนิดนึงจะถึงแล้ว
อือ สู้เขา สู้เขาเจ้ารถ สู้เขา โอเค ถึงแล้วล่ะ
โอเค อ่ะจอด
เอบอก
โอ้ยตูดกู
ตูดกู
<laughs> โยกไปโยกมา
Drone is up.
This is the garage. Sound off if you spot Polito's car.
ไนวิชั่นด้วยโอเค
Roger that.
เอ
ใน่บ้านนี้น่าจะมี
อคูมาอาจจะดีกว่าเพราะว่าโดรนกูมีใน วิชั่น
Target number two.
I got a third target.
There.
Eyes on a small group of tangos. Eyes that whip's got an alarm.
We got a mounted weapon.
อ่าฮะโอ้โหมีคนอยู่บน เอ็ม จี ด้วยนะระวังด้วย มีมี เอ็ม จี มี เอ็ม จี มีคนอยู่บนเอ็มจี
โอ้มีข้างบนด้วยเหรอ งั้นกู ยิงไอ้พ่อหนุ่มที่มันอยู่บนดาดฟ้านั้นก่อน มันจะขึ้นไปทำ เอ็ม วีอะไรบนนั้น
Looking at a small group of tangos.
โอ้
อ้าว เหี้ย คนนั้นแม่ง เดินหลบอีก สามารถขึ้น tower นี้ได้ไหมนะ
มันจะ alert กูแป๊บนึง
ไม่ได้แฮะ นี่ สวิตช์ เน็ต หามุมอยู่จ้า
โทษ
โอเค ไม่เป็นไร
Frag out
ไม่โกรธ หัว อ้าว เย็ดแม่ มึง
ตาย
ก้มหลบทำไมเนี่ย
Frag out โบกอยู่ เข้าไปยิงอยู่ โอ้โอ้ In contact Frag out
Frag out. Come mierda, culeros.
Reload
รอความสนใจอยู่ แม็กเชนโอ้ไอ้เหี้ยมันไม่ตายได้ไงวะนะเดี๋ยว ตัวของคาตาย
เย็ดแม่ เสียงปกติ ไอ้เหี้ย เสียง
หลังรถใต้หน้าบังเกอร์สอง บังเกอร์ตาย
ฮ่า ๆ พ่อมึงสิ
โอ้
Eyes on a small group of tangos.
เด่นดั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 นไอ้เชี่ยรถ <laughs> เอ่อเกียร์นายอาจจะต้องขับระวังนิดนึงนะเพื่อน <laughs>
โอเค ร รถระเบิดสินะ
ไม่รถควันดำแล้วเพื่อน <laughs> จาก grenade launcher กู
เย็ดแม่ โอเค กูมี Thermal ส่วนตัวแล้ว และต่อไปคือการขับรถอย่างระมัดระวัง
ใช่ระมัดระวัง
This car is swanky. And there's a bloody condom in the glove box. Make that two bloody condoms.
Guess that confirms it's Yuri and Polito's ride.
โอเค
Even if the condoms come standard, it's a
โอเกียร์
เรียบร้อยระมัดระวัง
small fucking car.
I never could understand the narco bling. You get
กูถามจริงนะ มึง มึงซื้อ Lamborghini มาขับ
ในหลังเขาแบบนี้
เพื่ออะไร
All right, now it's up to Bowman and the activity. They'll check the car's G P S for locations where Yuri and Polito may be hiding out.
เออ พอเถอะ เราไป Ready or Not เถอะ <chuckles>
<laughs> ความคิดดีเพื่อน
เดี๋ยวมันจะยาว